เตือนภัยแก๊งมิจฉาชีพ หลอกใช้แบงค์พันปลอม ล่อซื้อสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมาก เสียหายกันไปหลายรายเลยค่ะ MC mcwonderda รายงาน แบงค์ปลอมระบาดทุนหายกำไรหด ค้าขายก็ลำบากอยู่แล้วยังมาเจอแก๊งมิจฉาชีพอีก จากเหตุการณ์ที่มีแบงค์ธนบัตรปลอมในพื้นที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีย่านหมู่บ้านพฤกษา 3 บริเวณตลาดสดสิริพักษ์ทีมงานข่าวนะคะได้ไปสอบถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ต่างวิตกกังวลจนนำป้ายมาติดไว้ว่า งดรับแบงค์พันซึ่งหลาย ๆ ร้านยอมรับว่าหลังจากนี้ต้องดูรายละเอียดให้มากขึ้น อย่างเช่นร้านไก่หมุนเองซึ่งเป็นแค่ลูกจ้างต่างก็โอดครวญว่าค่าแรงหายไปแล้ว ค้าขายก็ไม่ค่อยดียังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก เมื่อสอบถามว่าจำลักษณะผู้ก่อเหตุได้ไหม เธอบอกทันทีว่าจำได้ เป็นผู้หญิงวัยกลางคนแต่งตัวดีเดินมาซื้อไก่หนึ่งตัวแล้วเดินกลับไป โดยไม่ได้สังเกตว่ามารถอะไร ซึ่งในวันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานลงพื้นที่เพื่อสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำความผิด จากนี้ผู้ค้าขายควรตรวจสอบให้ดีก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพอีก น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้ามากเลยค่ะ ต้องมาติดป้ายแบบนี้ อันนี้คือลักษณะแบงค์ปลอมนะคะ ชาวบ้านเดือดร้อนมากจริง ๆ ค่ะ อันนี้คือพื้นที่เกิดเหตุที่เจอกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจสอบว่าอันไหนแบงค์จริง อันไหนแบงค์ปลอมนะคะ อันนี้ทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่าอันไหนแบงค์แท้ อันไหนแบงค์เก๊ค่ะ ต้องอาศัยการสังเกตเป็นอย่างดีค่ะ วิธีการสังเกตแบงค์ปลอมนะคะ 1. การสัมผัสค่ะแบงค์จริงเนี่ยจะเป็นกระดาษที่ทำมาจากใยฝ้ายเป็นส่วนประกอบหลัก จึงมีความแกร่งทนทานและไม่ยุ่ยง่าย เมื่อจับสัมผัสจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากกระดาษทั่วไป ข้อ 2 ค่ะ ยกส่องลายน้ำเลยนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งของกระดาษจากขั้นตอนการผลิตกระดาษ โดยใช้กรรมวิธีพิเศษ ที่ทำให้เนื้อกระดาษมีความหนาบางไม่เท่ากันจนเกิดเป็นภาพตามต้องการ ลายน้ำในธนบัตรไทย จึงเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อยกส่องแสงกับแสงสว่างจะเห็นอย่างชัดเจน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตรนะคะ และลายน้ำยังมีตัวเลขชนิดราคารูปลายไทยที่โปร่งแสงเป็นพิเศษ 3. การพลิกเอียงตัวเลขแฝงนะคะ ตัวเลขแจ้งชนิดราคาซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์ มองเห็นได้เมื่อเอียงธนบัตรเข้าหาแสงสว่างภายในมีตัวเลขแจ้งชนิดราคา เมื่อพลิกธนบัตรขึ้นลงหรือพลิกซ้ายขวาชนิดราคา 500 และ 1,000 บาท จะเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนสลับสี ส่วนชนิดราคา 100 บาทจะเห็นเป็นประกายค่ะ ซึ่งการใช้แบงค์ปลอมเนี่ยมีโทษทั้งจำคุกและปรับนะคะ มีโทษตามนี้ค่ะ ซึ่งลุงตู่ก็เป็นห่วงพวกเรานะคะ เลยแนะนำสั่งจัดการแก๊งปลอมแบงค์อย่างเด็ดขาด ให้บอกว่าเจอแบงค์ปลอมให้เขียนว่าปลอมค่ะ และคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้บ้าง MC mcwonderda เป็นห่วงทุกคนนะคะ อยากให้มีสติในการเสพข่าว อย่าตื่นตระหนกตกใจมากเกินไป มีสติเฝ้ารู้ระวัง รู้เท่าทันแก๊งมิจฉาชีพค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตาม กดบันทึกรายการโปรด กด repost แท็กเพื่อน กดแชร์ เป็นประโยชน์ให้กับพ่อค้าแม่ขาย ที่จะอาจเจอแบงค์ปลอมก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ เฮงๆ ร่ำรวย